สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาลองทำนายคนเกิด ในปีขาลนะครับ ประจำปีวอกนี้เขาว่าคนเกิดปีขาล ปีนี้ชงนะครับ 100% นะครับภาษาจีนเขาว่าอย่างนั้นนะครับ เรามาดูครับว่าคนเกิดในปีขาลปีนี้จะเป็นอย่างไรบ้างครับ ปีนี้คนเกิดในปีขาลดูแล้ว เหนื่อยๆหน่อยนะครับ มีปัญหาหลายๆอย่างที่ต้องคิดต้องแก้ไขหลายๆด้านนะครับ เพราะว่าใบตัวตนได้2เหรียญนะ2เหรียญหมายถึงการหมุนการเปลี่ยนแปลงนะครับ หมุนเงินนะครับ เพราะฉะนั้นปีนี้บอกได้เลยว่ามีเรื่องให้ใช้เงินเยอะนะครับ มีเรื่องนู้นเรื่องนี้ต้องหมุนเงินเหนื่อยครับ เกี่ยวกับเรื่องเงินแล้วก็หลายๆอย่างที่มันเข้ามารุมเร้านิดนึงครับ ถึงจะดูไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ก็จริงครับ แต่ปีนี้คนเกิดปีขาลค่อนข้างเหนื่อย มาดูที่ไพ่การเงินนะครับ ได้เพจถือเหรียญ จริงๆแล้วเพจถือเหรียญก็เป็นใบที่ ใช้ได้นะครับใบหนึ่งนะครับ แต่ว่าเป็นเด็กถือเหรียญ เพราะฉะนั้นเรื่องของการเงินยังไม่โดดเด่นในปีนี้ ในทางกลับกันอาจจะต้องมีเรื่องใช้จ่ายเงินค่อนข้างเยอะพอสมควรในปีนี้ เพราะฉะนั้นปีนี้คนเกิดในปีขาลควรระมัดระวังการใช้จ่ายเงินนะครับ ไม่ควรร่วมหุ้นกับคนอื่นนะครับ ปีนี้ จะทำให้มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานได้นะครับ ปีนี้ต้องระวังไว้ที่เรื่องเงินเรื่องทองในปีนี้ อาจจะทำให้คนเกิดในปีขาลนี้มีปัญหากับคนรอบข้างได้นะครับ ส่วนการงานปีนี้คนเกิดในปีขาล ใช้ได้เลยครับ ได้อัศวินถือไม้เท้านะครับ ไม้เท้าเป็นตัวแทนของการงานอยู่แล้ว แล้วเป็นอัศวินถือไม้เท้ามา ปีนี้นะครับ ถึงจะดูแล้วเหนื่อยๆ แต่ว่าก็ฝ่าฟันนะครับ เกี่ยวกับหน้าที่การงานได้นะครับ มีโอกาสที่จะก้าวหน้าได้พอสมควรในระดับหนึ่งนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ต้องได้ก้าวหน้าถ้าเกิดพยายามเต็มที่แล้วแต่เหนื่อยหน่อยนึง แต่ว่ามีโอกาสได้ก้าวหน้านะครับ การงานปีนี้ดูแล้ว ยังไม่มืดมนครับ ดูแล้วยังมีโอกาสสดใสนะครับ ปีนี้นะครับ ส่วนเรื่องความรักนะครับ ได้เก้าดาบ เก้าดาบเป็นเรื่องของความวิตกกังวลนะครับ การคิดมากนะครับ ปีนี้นะครับ เรื่องของความรัก คนปีขาลมีเรื่องให้คิดมากปวดหัวเกี่ยวกับความรักนะครับ มีเรื่องคิดจุกจิกนะครับ มันเป็นปัญหาเรื่องของความคิดนะครับ ความจริงอาจจะยังไม่เกิดแต่เราเป็นคนที่หวาดระแวงไปก่อนนะครับ ปีนี้เกี่ยวกับความรักนะครับ มีเรื่องให้คนปีขาลคิดเยอะ ส่วนมากจะเป็นการระหวาดระแวงในสิ่งที่ยังไม่เกิดนะครับ เป็นเรื่องของจิตใจนะครับ ปีนี้ ต้องมีความหนักแน่นนะครับ คนเกิดในปีขาลปีนี้เกี่ยวกับความรักนะครับ ปีนี้จะคบใครจะ เลือกใครหรือว่ามีคู่ครองแล้ว ก็จะไม่ไว้ใจคู่ครองง่ายๆ หรือว่าคนที่เข้ามาคบหาเราก็จะไม่ไว้ใจเขาง่ายๆครับ มีเรื่องให้คิดให้หวาดระแวงอยู่เสมอนะครับ ส่วนเรื่องของสุขภาพปีนี้คนเกิดปีขาลดูแล้วใช้ได้เลยครับ ได้ Emperor Emperor ก็ หมายถึงการเจริญเติบโตการงานต่างประเทศนะครับ พอมาดูในสุขภาพเนี่ยปีนี้นี่ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากขึ้นนะครับ ไอ้ที่เป็นอยู่แล้วมันก็จะดีขึ้นหรือคงเสมอไม่มีอะไรทรุดไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในทางกลับกันน่าจะดีขึ้นด้วยซ้ำครับ เพราะเป็น The Emperor นะครับ ไอ้ที่ไม่มีปัญหาก็ไม่ต้องห่วงครับ สบายใจได้ ส่วนเรื่องของการเดินทางได้สามเหรียญสามเหรียญก็หมายถึงการเชี่ยวชาญชำนาญครับเพราะฉะนั้นการเดินทางในปีนี้ คนเกิดในปีขาลนี้สามารถเดินทางไปในที่ต่างๆ ได้อย่างสบายใจครับ เรื่องอุบัติเหตุ ดูแล้วถึงเขาบอกว่าชงนะครับ แต่ในไพ่ชุดนี้ผมดูแล้วไม่น่าเป็นห่วงครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าศาสตร์จีนกับยิปซีชุดนี้ อันไหนจะตรงกว่ากันนะครับ ผมก็ จะลองดูนะครับสำหรับคนเกิดในปีขาลก็ลองเอาไปเปรียบเทียบกับตัวเองดูนะครับ ในปีนี้ว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตรงไม่ตรงยังไงก็ ลองไปเปรียบเทียบดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ